กินอูนี่อีกแล้ว น้องสวยมากวันนี้น้องสวยมาก ทูน่าโซโอตาเตหมึกโอ้กินเลยนะ เนี่ยเรามารอพี่ธนินน่ะ พี่นินน่ะ สาย โอ้น้องคำแรก
จะต้องแบบคำเขาต้องน่ากินอ่ะ
เนี่ยตักให้กูหน่อยคำคำไม่
ต้องคำใหญ่ๆอ่ะ
อร่อยมาก อื้อหือตักเลยแบบนี้เลย วางน้อง อุ้ยน้องดีมาก โอ้โหคำนี้เด็ดมากโอ้โหดูเปิดแล้วนะ อ้ามอร่อยไหม อ้ามดีไหม ดีไหมพี่ เป็นไงบ้าง
มันหวานขนาดเนี้ย
อร่อยถึงตาเราบ้างอ๋อ คำนี้มีน้องหิ่งห้อย กินเลย
แวบเดียว
อีกแล้ว โอ้ หน้ารวมสามสหายอ้ำเลยอ๋อ โอตาเต้ไปอ๋อ
บีบีความเจ็บความฉ่ำไหมลูก